การเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรม เป็นการนำสัญลักษณ์มาใช้แทนลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรม เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมกันนะคะ สัญลักษณ์แรก สัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุด สัญลักษณ์ที่ 2 การแสดงผลข้อมูล สัญลักษณ์ที่ 3 การรับข้อมูล สัญลักษณ์ที่ 4 การตัดสินใจ สัญลักษณ์ที่ 5 กระบวนการทำงาน สัญลักษณ์ที่ 6 จุดเชื่อมต่อ และสัญลักษณ์ที่ 7 ทิศทาง การเขียนผังงานแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ 1. การเขียนผังงานแบบเรียงลำดับ 2. การเขียนผังงานแบบทางเลือกหรือเงื่อนไข 3. การเขียนผังงานแบบทำซ้ำ การเขียนผังงานแบบเรียงลำดับ มีลักษณะเรียงต่อเนื่องกันเป็นเส้นตรง ผังงานแบบเรียงลำดับ เป็นการเขียนโฟลว์ชาร์ต โดยจัดลำดับขั้นตอน การทำงานจากบนลงล่าง มีโครงสร้างในการเขียนคำสั่งเป็นบรรทัด โดยทำงานตามคำสั่งทีละบรรทัด จากบรรทัดแรกที่เป็นการเริ่มต้นคำสั่ง ลงไปถึงบรรทัดล่างสุดท้าย เป็นการสิ้นสุดคำสั่งนั่นเองค่ะ การเขียนผังงานแบบทางเลือกหรือเงื่อนไข การตัดสินใจจะมี2ทิศทางเสมอ การทำงานแบบทางเลือกหรือเงื่อนไข คือการตัดสินใจ หรือการเลือกทำตามเงื่อนไข โดยการวิเคราะห์จากข้อมูล จะมีเหตุการณ์ให้ดำเนินการต่อไป2กระบวนการคือ ถ้าหากเงื่อนไขเป็นจริง จะดำเนินการตามกระบวนการหนึ่ง และหากเงื่อนไขเป็นเท็จ จะดำเนินการอีกกระบวนการหนึ่ง การเขียนผังงานแบบทำซ้ำ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำซ้ำแต่ละครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน การเขียนผังงานในลักษณะกระบวนการทำซ้ำแบบเดิม มีขั้นตอนในการทำงานบางขั้นตอนได้รับการประมวลผลมากกว่า1ครั้ง ซึ่งเรียกว่าลูป โครงสร้างผังงานแบบทำซ้ำนี้ จะมีการใช้ลักษณะการตัดสินใจเข้ามาเปรียบเทียบเงื่อนไข เพื่อให้มีการทำงานซ้ำ